อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินไปก่อนหน้านี้เนาะจำนวน สามร้อย บาทนะครับก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรายการแรกที่ทำการถอนไปเนี่ยจำนวน สองร้อย บาทนะครับแล้วก็รายการที่สองอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายการที่หนึ่งนะครับที่ได้รับเงินมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ แปด สิงหาคมนะครับก็คือเดือนนี้ล่าสุดเลยตรงนี้เนี่ยก็อีก หนึ่งร้อย บาทนะครับผมรวมเป็น สามร้อย บาทเนาะในในวันที่ แปด เหมือนกันนะครับเงินก็เข้ามาวันเดียวกันเลยนะครับการจ่ายเงินล่าสุดนะครับก็ตามยอดนี้เลยนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองทำดูเนี่ยก็ดูในคลิปนี้ก่อนได้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับจำนวน สามร้อย บาทที่ได้รับเงินเข้ามาล่าสุดเลยใครที่ยังทำอยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเงินเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้งานให้เบื้องต้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ดูในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปเนี่ยขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปเนี่ยจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างกันสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าสมัครอย่างไรเล่นอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งขั้นตอนการถอนเงินนะครับว่าต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างอย่างไรบ้างเนี่ยก็ดูด้านล่างได้เหมือนกันเนาะจะมีสอนทุกขั้นตอนนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยมีห้าเมนูนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูทีละเมนูทำความเข้าใจแต่ละเมนูก่อนว่ามันใช้งานอย่างไรมันทำเงินอย่างไรถึงจะได้รับในส่วนของ True Money Wallet ในส่วนของแอป Novelah เนี่ยก็จะเป็นแอปในส่วนของการเก็บสะสมนะครับในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปถอนเงินนะครับแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานในเมนูที่หนึ่งก่อนเลยเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับฟรีได้เลยนะครับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองตัวเหรียญทองเนี่ยก็แล้วแต่ว่าทางแอปเนี่ยเขาจะให้เราเท่าไหร่เนาะมันไม่ได้ fix ไว้ว่าต้องได้เท่านี้ทุกคนนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สามารถกดรับรางวัลชนะคูณสองได้เลยอันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะกดรับหรือเปล่าเพราะว่าการกดรับเนี่ยมันจะให้เราดู ad วิดีโอโฆษณาก่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีสามเมนูให้เราเข้าไปทำภารกิจเพิ่มเติมในการรับคะแนนเหรียญทองเนาะแล้วก็กดไปที่ตัวที่หนึ่งได้เลยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ ทำการเล่นเกมต่างๆนะครับก็จะมีตัวแอปต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้นะครับในการดาวน์โหลดเกมตรงนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องดูก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันมีคะแนนให้เราเนี่ยสูงสุดที่เท่าไหร่และก็ดูตัวภารกิจนะครับว่ามันมีความยากความง่ายแค่ไหนนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนาะ หกแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญทองอ่ะกดเข้าไปในการดาวน์โหลดเลยนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องดูตัวภารกิจก่อนว่าเขาจำกัดหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าบางแอปเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขก็คือเป็นเครื่องที่ดาวน์โหลดครั้งแรกเท่านั้นเนาะใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจได้นั่นเองนะครับมันจะเขียนประมาณนี้อันนี้ก็จะมีภารกิจรวมอยู่ที่เจ็ดภารกิจนะครับเราก็มาดูตรงนี้เลยนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สามเรียงลงไปนะครับแล้วก็จะมีระดับเลเวลที่เราจะต้องเล่นให้ถึงตามขีดที่เขากำหนดไว้นะครับตามนี้เลยนะครับตั้งแต่เลเวลสิบจนถึงเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับถึงเราจะทำจนจบภารกิจได้นั่นเองนะครับสำหรับภารกิจของแอปนี้เนาะเราต้องติดตั้งลงในเครื่องก่อนเราถึงเราจะเข้าไปทำได้นะตัวเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับที่เราสามารถทำได้และก็จะต้องทำในส่วนของระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ด้วยนะครับบางคนเนี่ยดาวน์โหลดแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปเล่นทำภารกิจมันก็จะเสียเวลาตรงนั้นไปด้วยนะเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับจะมีตัวเกมขึ้นมาให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันเนาะส่วนตัวที่สามนะครับมันจะเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อนะก็คือตัวนี้จะเป็นการหมุนวงล้อในการรับคะแนนการหมุนวงล้อเนี่ยก็คือมันจะให้เราทำการกด go นะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของการสุ่มนะครับจากการสุ่มนะครับก็จะมีตั้งแต่ห้าสิบถึง หนึ่งหมื่น นะครับอันนี้จะหมุนได้สิบครั้งต่อวันนะครับในการกดหมุนแล้วก็เข้ามาหมุนเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนได้นะครับตัวนี้เนี่ยผมได้รับมาที่ห้าร้อยคะแนนสามารถกดรับเป็นคูณสองได้อันนี้คือสามเมนูในหน้านี้นะครับต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของหัวข้อหนังสือนะครับเป็นหนังสือแนะนำเนาะใครที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาอ่านในแอปนี้ได้นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายเรื่องนะครับที่เราสามารถเลือกได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบอ่านเท่าไหร่นะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่เริ่มอ่านด้านล่างขวามือคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเขาก็จะนับจากการเลื่อนอ่านในส่วนของเนื้อเรื่องของนิยายเรื่องนั้นนะครับก็ตอนที่หนึ่งเนี่ยเราก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆคะแนนของเรานะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อเราเลื่อนจนครบหนึ่งรอบเนี่ยมันก็จะทำการบวกคะแนนให้กับเรานั่นเองถามว่าทำไมมันขึ้นจอสีดำเนาะเพราะว่าในส่วนของเรื่องนิยายเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์นะครับมันไม่สามารถแคปภาพหน้าจอหรือว่าทำเป็นคลิปวิดีโอบันทึกหน้าจอได้นะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับในส่วนของเรื่องนิยายที่มีคนรับชมมากที่สุดนะครับตามนี้เลยในส่วนของเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ในรายการแล้วนะครับเป็นการรับรางวัลพิเศษเนาะเป็นการจัดอันดับนะครับกิจกรรมนะครับอันนี้เราก็กดโอเคไปก่อนตอนนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยเขามีกิจกรรมให้นะครับอยู่ที่สามร้อย ดอลลาร์นะครับก็ต้องทำตามเงื่อนไขแล้วก็ภารกิจของเขาเนาะการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้จะได้รับแต้มอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ในส่วนของแต้มตรงนี้นะครับก็กดคลิกเพื่อส่งคำเชิญกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยแนะนำผ่านได้เลยนะครับทุกช่องทางออนไลน์บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยการแนะนำก็อยู่ที่ความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวภารกิจนะครับตรงกดตรงนี้นะครับเขาก็จะแนะนำในส่วนของกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับในช่วงกิจกรรมนะครับผู้ที่ทำการเชิญเพื่อนนะครับยี่สิบอันดับแรกนะครับก็จะได้รับแต้มไปเนาะแล้วก็จะมาดูว่าแต้มที่เขาให้เราเนี่ยมันจะไปเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับมูลค่ารวมของเงินดอลลาร์ที่เขานำมาแจกเนี่ยอยู่ที่สามร้อยดอลลาร์สหรัฐนะเป็นบัตรคำเชิญนะครับเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนให้ติดอันดับหนึ่งถึงยี่สิบนั่นเองนะครับถึงเราจะมีสิทธิ์ลุ้นรับตรงนี้ไปเนาะเพื่อนที่ถูกต้องเนี่ยก็คือแปดสิบสองคนนะครับคาดการณ์นะครับผมจะได้อยู่ที่ประมาณห้าดอลลาร์นะจากอันดับนะครับเราก็มาดูว่าอันดับของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับเก้านะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มนะครับมันเพิ่งเริ่มเนาะอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์เลยถ้าเราติดอันดับหนึ่งได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเหลือเวลาอีกสิบเอ็ดวันนะครับผมก็จะสิ้นสุดในส่วนของการจัดอันดับเนาะเราก็พยายามครองอันดับของเราไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราจะต้องแนะนำเพื่อนทุกวันนะเพื่อที่จะให้ติดอันดับเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ใช้ในส่วนของแอปนี้กันแล้วเขาก็ทำตัวภารกิจกันเยอะนะครับก็ถ้าเราอยากจะติดอันดับไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องแนะนำเพื่อนทุกวันนั่นเองนะครับเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นโปรดทราบเนาะก็คือการติดตามนะครับในส่วนของเรื่องนิยายที่เราอ่านยังไม่จบนะครับให้มาอยู่ตรงหน้านี้นะครับเมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นของฉันนะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าถอนเงินกดเข้าไปตรงคำว่าไถ่ถอนได้เลยสำหรับในการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีคะแนนตรงนี้ให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีคะแนนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นเงินบาทเท่าไหร่ในการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีช่องทางการรับเงินอยู่ที่สองช่องทางนะครับก็จะเป็น True Money Wallet และก็ตัว PayPal นะสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่รายการหนึ่งร้อยนะครับถึงสี่ร้อยบาทคะแนนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละรายการให้เราดูว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับวิธีการแลกนะครับกรอกข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ผมเคยทำคลิปสอนไปหลายคลิปแล้วเนาะวิธีการกรอกข้อมูลนะครับหนึ่งเลยคือชื่อจริงนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับตามบัญชี Wallet นะแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับเป็นภาษาไทยได้นะอย่าใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดนะครับสองแล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นการใส่เบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับให้ทางแอปเนี่ยโอนเงินเข้าไปที่บัญชี Wallet ของเรานั่นเองนะครับกรอกให้ถูกต้องแล้วเราก็กดแลกเงินได้เลยการตรวจสอบยอดเงินนะครับในการแลกเงินเนี่ยเขาก็จะไม่นับในส่วนของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดต่างๆนะครับที่มันไม่ใช่วันทำงานเนาะเขาจะนับแค่ห้าวันนะครับก็คือจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับในการ ทำงานของแอปนี้นะครับเวลาเราถอนเงินเนี่ยก็ให้เราถอนในช่วงเย็นวันอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าเขาจะได้เริ่มนับในวันจันทร์นะครับเราก็จะได้รับเงินในไม่เกินวันศุกร์นะครับผมเพราะว่าห้าวันทำการพอดีเนาะตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการแลกเงินทั้งหมดนะครับที่เราเคยแลกไปของแอปนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงการแลกเงินของฉันนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราแลกเงินไปเลยมันก็จะขึ้นนะครับว่าเราแลกไปตั้งแต่ครั้งแรกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับเท่านี้เลยเนาะครั้งล่าสุดในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่นะครับเมื่อเดือนห้านะครับเดือนหกเดือนหกเดือนเจ็ดนะครับเพราะว่ามันเลื่อนดูได้แค่นี้เลยแล้วก็ล่าสุดที่แลกไปนะครับก็ในเดือนแปดนะครับวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกนะครับได้รับเงินในวันที่แปดเนาะอันนี้ก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมสำหรับตัวแอปนะครับตอนนี้ก็ขาดเพียงแค่หนึ่งจุดกว่าสตางค์นะครับก็จะครบสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจะมาถอนในคลิปถัดไปนะครับจำนวนสองร้อยนะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับในส่วนของแอป Novelah ก็ยังทำเงินได้เหมือนเดิมใครที่ยังมีแอปอยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากจะลองดูเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียตังค์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ